แค่เพลงเดียว
แต่
แถม
แม่ค้าชอบ
แม่ค้าชอบด้วยนะ
เดี๋ยวจะให้กางเกงสองตัวครับผม
ฮะ เอวประมาณ27นะคะเอว27นะคะ
ครับ
ค่ะ ฮะ ขอบ่ายเนี่ยเอ้า
ขอบาย คือขอกันง่ายแท้
ลูกพี่พอมีแม่ได้เนี่ยลูกมีพอมีแม่ได้เนี่ย ไปขออีพออีแม่สักคน โอ้พอได้ขอไปอยู่น้ำขอบ่ายซื่อๆ
ขอบายคือ
<coughs> โอเคบอโอเคบอโอ้โอเคค่ะ <laughs> อ้าวอีกหนึ่งผลงานเพลงในอัลบั้มชุดใหม่ล่าสุดนะคะ ตอนนี้โอ้โหสังคมบ้านเราโซเชียลอะไรต่างๆมันไปไกลมากมันเชื่อมอะไรหลายๆอย่างเข้าหากันมากๆนะคะเราไม่รู้ว่าทุกวันนี้เราอยู่กับโซเชียลเรายัง มีความเป็นตัวตนของเราอยู่หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เรารู้สึกภูมิใจอะไรที่เป็นสิ่งตั้งต้นโดยเฉพาะภูมิปัญญาความเป็นตัวตนของเฮานะคะพ่อแม่พาเฮ็ดอีหยังอีหยังเป็นความภาคภูมิใจในตัวของเฮาเพราะฉะนั้นโลกมันสิไปไกลปานใดก็ตามนะคะให้ฟังเพลงนี้จงภูมิใจในความเป็นตัวเองบ่ว่าสิเป็นคนสระบุรีอุบลอุดรขอนแก่นก็ตามเอาจั่วสำหรับผลงานเพลงนี้ค่ะ เฮ้อเฮ้อ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อ้าวเด็กๆใครร้องได้ช่วยพี่ต่ายดังๆด้วย นุ่งสินใส่เสื้อมากะแลงยางเล่งแตงเล่งแตงลงทง เกือบแตะเหยียบขี้ดินโดดดงเป็นจังหวะเสียงดังเตาะแตะ มนต์เสน่ห์อีสานเป็นสาวที่บ้านเรียบร้อยเหมาะแม่ นุ่งสินลงน้ำตีโป นุ่งสินลงน้ำตีโปเป็นจังหวะรำวงย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะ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 ย้อนแยะย้อนแยะ เห็นแล้วผู้สาวนุ่งสิน ผู้บ่าวใส่ยีนมักบ่มักบ่บ่มีสายเดียวมาลูกโอ้ยนอละสิเฮ็ดจังได นุ่งสินแล้วฟ้อนอยู่นาน บ่เห็นหน้าอายมองได้ตำหูมากกลัวสิได้ภูมิใจละที่ได้นุ่งสินมัดเมีย แม่ นุ่งสินใส่เสื้อมากะแลงยิ้มแป้งแสงด้วยความภูมิใจ ใครว่าใครล่าสมัยเป็นเทรนด์ใหม่กำลังมาแรง ผู้สาวนุ่งสิ้นยุคนี้ยังแล้วดูดีเรียบหรูดูแพงนุ่งสิ้นลงน้ำตีโป เป็นจังหวะรำวงย้อนแยะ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 แยะย้อนแยะย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะย้อนแยะย้อนแยะ เห็นแล้วผู้สาวนุ่งสิ้น ผู้บ่าวใส่ยินมักโกมักโกบ่มีสายเดียวมาโลโอ้ยนอละสิเฮ็ดจังได้ นุ่งสิ้นเอาฟ้อนอยู่หน้า บ่เห็นหน้าอายมองได้ตำหัวปากกลัวสิได้ภูมิใจละที่ได้นุ่งสิ้นมัดมี เอาวันนี้น้องหนามเตยไม่ได้มาใครจะเป็นหนามเตยแทนพี่ต่าย ข้างหน้านี่หนามอะไรเนาะ อย่าบอกนะว่าหนามบักจับ เอาเป็นตาย่านใช่ปะ เอาช่วยกันแล้ว โอ้ยแต่มันงามแท้งามหลายละคำแพงผู้สาวแก้มแดงสิ่งมัดมีมองมุมใดจะก็สวยและดูดีแห่งสีสิ่งมัดมีแห่งถูกใจบ่ต้องแลนน้ำยุคนำสมัยกล้านุ่งสิ้นมัดมีอ่อนซ่อนหลายอนุรักษ์วัฒนธรรมบ้านเฮาไว้บ่ต้องแค่ผู้ใด นุ่งสิ้นใส่เสื้อมันกะเล่งยิ้มแปลงแสงด้วยความภูมิใจ ไผว่าข่อยลาสมัยเป็นเทรนด์ใหม่กำลังมาแรง ผู้สาวนุ่งสิ้นยุคนี้ยังแล้วดูดีเรียบหรูดูแพงนุ่งสิ้นลงน้ำตีโป เป็นจังหวะรำวงย้อนแยะย้อนแยะแยะย้อนแยะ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 ย้อนแยะย้อนแยะ เห็นแล้วผู้สาวนุ่งสิ้น ผู้บ่าวใส่ยินมักโกมักโกบ่มีสายเดียวมาโลโอ้ยนอละสิเฮ็ดจังได นุ่งสิ้นเอาฟ้อนอยู่หน้า บ่เห็นหน้าอายมองได้ตำหัวมากกว่าสิได้ภูมิใจละที่ได้นุ่งสิ้นมัดมี แม่ ภูมิใจละที่ได้นุ่งสิ้น มันหยังจ้ามันหยัง มันโป มันฟิน จึงเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ